ครับ วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมลุงพรครับ มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนอายุมากๆอาวุโส แล้วที่แห่งนี้แสนตุ้งพันไม้ใช่ไหมครับเขามีพันไม้ด้วยใช่ไหมคุณจอร์จ
ใช่ครับ
มีขายด้วยนะครับ ทีเนี้ยผมมีอยู่อันหนึ่งผมอยากจะให้เป็นความรู้กับคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาผมไปที่ไหนคนชอบถามหรือใน YouTube ช่องของผมเนี่ยเขาจะถามว่าเอากิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงดี นะครับ ผมก็เลยว่าไหนๆก็มาหาคุณจอร์จแล้วคุณจอร์จครับ
ครับผม
ช่วยให้ความรู้หน่อยว่าจะซื้อกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงดี ผมว่ายกมาดีกว่าเลยไหมครับ
เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยครับตัวอย่าง
ยกมาให้ดูดีกว่า นะครับ ขออนุญาตใช้หน่อยวันนี้ <laughs> มาเลยมาทีละต้นเลย
นี่อันนี้
เรายังไม่บอกอะมาก่อนเลยยกมาให้ครบเลย
หมอนทองกระโดงครับอันนี้กระโดง
อ๋อกระโดงครับบอกซะแล้ว <laughs> ผมกำลังจะให้คุณผู้ชมดูว่าแตกต่างยังไง
อ๋อ
มาเลยครับ ไอ้นี่ที่เห็นมานี่คือหมอนทอง
ใช่ครับ
ทั้งคู่เลยคุณช็อตเชิญเลยครับเชิญบรรยายเลย
ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นกิ่งกระโดงฝั่งนี้เป็นกิ่งข้าง ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดนะครับว่ากระโดงเนี่ยเขาจะมีกิ่งรอบตัวเขาเอง กิ่งเขาจะมีเป็นทุกทิศทางเลยเขาจะเป็นฉัดขึ้นไปเหมือนต้นสน
ครับ
กิ่งข้างเนี่ยเขาจะแบสองข้างซ้ายขวาเห็นไหมครับ
อืม
ลักษณะการเติบโตเนี่ยกิ่งข้างอาจจะโตได้เร็วกว่ากิ่งกระโดงเพราะว่าเหตุผลก็คือ
อืม ครับ
กิ่งข้างเนี่ย เขาเลี้ยงกิ่งน้อยกว่า
อืม
เลี้ยงใบน้อยกว่ากระโดงเนี่ยเขาเลี้ยงกิ่งเยอะใบเยอะ
ครับ
การเจริญเติบโตเนี่ยก็จะช้ากว่ากิ่งข้างกิ่งข้างโตเร็วกว่า
อืม อืม
ถามว่าปลูกสองอย่างนี้ต้องใช้ไม้ค้ำไหมใช้ไม้ค้ำทั้งสองอย่างเลยครับ ยังไงคนปลูกเขาชอบถามผมว่ากระโดงมันตั้งดีไม่ต้องใช้ไม้ค้ำกิ่งข้างเบื่อค้ำไม้ เพราะเวลาปลูกแล้วต้องเอาไม้มาค้ำจริงๆแล้วมันต้องค้ำทั้งสองอย่างเลย
อืม
คือระยะปีแรกเนี่ยการปลูกทุเรียนเนี่ย เราต้องใช้ไม้ค้ำเพื่อไม่ให้ โดนลมและหัก แต่คนที่ทำผ้าใบคลุมเนี่ยหรือทำเอาผ้าสแลมมาคลุมเนี่ยก็คือ ในกรณีที่ว่าเขาปลูก ในระยะในเดือนที่เป็นอากาศร้อน หรือร้อนจัดต้องใช้อย่างช่วงนี้ต้องใช้ แต่อย่างที่ผมปลูกเนี่ยเป็นพันๆต้นเนี่ยที่ตามสวนอะไรแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปจำนวนมากๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เขาคุมเพราะว่าถ้าเราคุมมันจะเคยตัว
อืม
มันก็จะอ่อนแอมันก็จะอยู่แต่ร่มมันก็จะชินกับผ้าสแลมตลอดถ้าเราปล่อยให้มัน รับแดดไปเนี่ย
ครับ
มันจะมีภูมิต้านทาน
อืม
แล้วมันก็จะโตมันจะแข็งตั้งขึ้นไปเองมันเลยแต่เราควรที่จะปลูกช่วงฤดูฝน
อืม อืม
ฤดูฝนจะดีที่สุดในการปลูกทุเรียนในการปลูกต้นไม้ทุกอย่างเหมือนกันนะถ้าเราปลูกหน้าฝนเนี่ยมันจะได้ช่วยเรื่องความชื้นอากาศน้ำ
อืมอืม
นะฮะแต่ถ้าเราปลูกหน้าร้อนเนี่ยไหนจะลมไหนจะความร้อนสูง ดินก็ผสมกับแกบ
อ่า
ถุงก็เปลี่ยนมาแล้ว3รอบเนี่ยรอบนี้รอบที่3เนี่ยที่เปลี่ยนนะครับ
ที่นี่ทำไมมันถุงใหญ่อย่างทุเรียน
คือผมเน้นเรื่องคุณภาพ
อ่า
ของรากเนี่ย
ครับ
อันนี้ อันนี้ก็คือถุงที่มันอยู่ครั้งก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้
อืมอืม
เนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่เบอร์นี้ นะครับ
ครับครับ
ถุงเล็ก ต้นสูงเท่านี้ได้ไหมได้แต่รากจะขด
อืม
รากจะขดและรากจะงอ
อืม
นะครับและรากก็จะน้อย
ครับ
การขยายรากก็จะสู้ถุงใหญ่ไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ และเวลาไปปลูกเนี่ยไอ้อันเนี้ยสูงเท่านี้ก็จริงแต่โตช้ากว่าแบบนี้
อืม
นี่ยังไม่ใหญ่สุดนะผมมีใหญ่กว่านี้อีกนะเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์ 20อันนี้เบอร์10อันนี้เบอร์15แล้วผมมีไซส์ใหญ่พิเศษสุดเบอร์20เบอร์20เนี่ยไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปผมสั่งโรงงานผลิต
อืม อืม อืม
เองว่าเนี่ยแล้วรูก็มีปัจจัยหลักนะครับปัจจัยทั้งหมดเลยนะที่ผมสั่งผมบอกว่ารูต้องเอาห่างกันกี่เซนต้องอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืม
คือเรามีรายละเอียดทั้งหมดในการทำงาน
ครับ อืม
ทำไมเราถึงต้องมีรายละเอียดเพราะว่าการให้น้ำต้องให้น้ำไหลผ่านน้ำขังไม่ได้ทุเรียนรากเน่า
อืม
พื้นทำไมถึงต้องเป็นหินพี่สังเกตดูนะในสวนผมไม่มีดินเลยนะครับมีแต่หินปู ทั้งผืนเลยเพราะว่าถ้ามันเป็นดินเนี่ยเวลาเรารดน้ำไปแล้วน้ำมันจะแช่
อืม อืม
และน้ำมันจะแฉะ รากทุเรียนเนี่ยถุงขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องโผล่ออกมา แล้วรากมันจะเน่า
โอ้ครับผม
มันมีเหตุผลหมดเลยครับ
มันเป็น
แต่ถ้าเราทำเป็นหินปุ๊บเนี่ยรากไม่เน่าและรากจะขาวเวลาปลูกแล้วรัดเร็วโตเร็ว
คือ เรียกว่าสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ
ใช่ครับสำคัญครับปุ๋ยยาไม่เคยขาด
อืมให้ความสำคัญ อืม
ปุ๋ยยาไม่เคยขาด
ครับ
ยาเนี่ย15 วัน10 วันฉีดตลอดต่อเนื่อง
ครับ
ปุ๋ยเนี่ย20 ถึง 30 วันใส่ต่อเนื่อง
อืม
ไม่เคยปล่อยให้หิวปุ๋ย
เอาล่ะทีเนี้ยระหว่างต้นใหญ่ต้นเล็กอย่างนี้ยราคามันต่างกันเยอะไหมล่ะ
ต่างกันครับอย่างไซส์นี้ก็ไซส์นี้180 บาทเนี่ยที่พี่จับแบบ180 บาท
ครับ หมอนทองเนี่ย180 บาทคือทั้งกระโดงทั้งกิ่งข้างเนี่ย
ใช่ครับแล้วจะ ผมขายราคาเท่ากันครับ
ราคาเท่ากัน
แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
เราไม่อวยว่ากิ่งข้างดีหรือกิ่งกระโดงดีผมแนะนำลูกค้าว่าแล้วแต่ใช่ครับเพราะผมปลูกเองแล้วเนี่ย
ผลผลิตได้เท่าเวลาเดียวกัน
ปลูกวันเดียวกันมีลูกวันเดียวกันโยงกิ่งก็โยงวันเดียวกันพ่อค้ามาตีราคาก็ตีวันเดียวกันทุกอย่างมันเหมือนกันหมด
อืม
จำนวนลูกก็มีเท่ากันแต่ผมว่าผมชอบปลูกต้นคู่ห่างกัน1
อืม
เมตรเนี่ยเวลาปลูกในดินห่างกัน1 เมตรอย่างนี้
อ่า
ขึ้นคู่ขึ้นไปเลย
ครับ
เหตุผลที่ทำไมถึงปลูกต้นคู่เพราะว่าต้นคู่เนี่ยสมมติเราปลูกต้นเดียว
ครับ
เราแบกน้ำหนักต้นนี้100 ลูก แต่ถ้าผมปลูกต้นคู่ผมแบกแค่ต้นละ70 ลูกแต่ผมได้140
ครับ
ลูก
อ่า
แล้วเราไม่ต้องไปให้เขาแบกลูกเยอะ
มากกว่า40ลูกเท่ากับมากกว่า20%
ใช่ครับ 20% แต่การให้น้ำใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ห่างกันมากเลย
อืม
ไม่ได้ห่างกันจนกระทั่งว่าเรา
อืม แต่ผลตอบแทนได้มากกว่า
ใช่ แล้วมันตายต้นนึงก็เหลือต้นนึง
ครับ อ่าครับโอเคงั้นไปเราไปเรื่องต้นคู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ก่อนก็คือว่าถ้าถุงเล็กเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะผมจำ 60 บาท
60 60 60 ถึง 100อันนี้180ถึงไซส์เนี้ยถุงเบอร์15เนี่ยจะดันได้สูงสุดต้นละ 300
อันนี้ร้อยกว่าบาท อืม อย่างกรณีเนี้ย สมมุติว่าเราซื้อถุงใหญ่ถุงเล็กก็แล้วแต่ก่อนปลูกมันมีรากขดอีกไหมอย่างถุงใหญ่อย่างเงี้ย
มีอย่างนี้ก็มีครับแต่มันมีนิดมีนิดหน่อย
อ๋อมีเหมือนกันแต่มีนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เยอะแต่อย่างนี้นี่โอ้โหเพียบเลยเนี่ย
ผู้ที่ซื้อไปปลูกเนี่ย เราก็แนะนำเขาว่าเออต้องตัดรากของรากขด
ไม่ต้องครับ
อะ
ตัดไม่ได้ทุเรียนถ้าตัดเป็นแผล
เอา
อันนี้หลักการของจริงเลยนะครับที่ผมสัมผัสเองเลยนะ
แล้วรากขดไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟังว่า
โอเคอธิบายคุณผู้ชมดีกว่า
ผม เคยตัดแล้วพ่อผมมาเห็นตอนผมตัดแล้วเขามาว่าผมว่าไปตัดมันทำไมตัดแล้วมันเป็นแผลเขาบอกว่าเขาทำทุเรียนมา50
เออ
ปีเขาไม่เคยตัดเลยเขาเคยตัดแล้วแล้วมันตาย
เอาแล้วเว้ยทำไมมันแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน
ปราดเนี่ย
ผมเนี่ยชักงงๆแล้วเนี่ย
ผมเนี่ยประสบการณ์จริงไปอ่านหนังสือมานะ ผมไปตัดที่สวนทุเรียนที่คลองขวางผมบอกผมไม่เชื่อพ่อนะผมเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูง ผมขอลองตัดร่องหนึ่ง ผมตัดทุกต้นเลยทั้งร่องทั้งแถวเลย
ตัดรากขด
ใช่ไอ้มันไม่ได้ขดเยอะจนกระทั่งน่าเกลียดไงพี่มันทุเรียนผมมันไม่ได้เก่าค้างปี
อ่า อ๋อไอ้นี่หมายถึงว่าสวนเรานะ
ใช่สวนเรา
แต่บางสวนถ้าเกิดรากขดเยอะเนี่ยไอ้นั่นก็ต้องพิจารณาอีกทีใช่ไหมหรือไง
คือถ้าเกิดว่าทุเรียนเขาเก่าเก็บข้ามปีเนี่ย
อ่า ครับ
ถ้ารากขดขนาดนั้นอ่ะไม่ตัดไม่ได้ต้องตัด
อ๋อผมพอนึก ทำเนาได้แล้ว
แต่ของผมเนี่ยมันไม่ได้ขดขนาดนั้น
อืม
มันแค่นิดๆหน่อยๆเพราะว่า
ก็เลยไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัด
อ๋อ
แต่ผมก็ยังไม่เชื่อพ่ออยู่ดีผมก็ลองตัด
อ่า
พอไปตัดปุ๊บทั้งแถวเลยผมก็ลองดูปลูกพร้อมกันเลยนะทั้งสวนเลยพันกว่าต้นไอ้ร่องเนี้ยตัดไอ้ร่องนี้ไม่ตัด
ครับ
ไอ้ร่องที่ตัดเนี่ย มันหงอยไปประมาณ 2-3 เดือนมันไม่ยอมแตกใบอะแต่ไอ้ร่องที่ไม่ได้ตัดเนี่ยมันแตกใบปุ๊บออกมาเลยแตกใบอ่อน
อืม อืม
<laughs> ต่อเลย
ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมมันถึงไม่รัดใบผมก็ไปถามพ่อพ่อบอกว่า เราไปตัดรากมันก็เป็นแผลเหมือนเราโดนมีดบาดอะเราเป็นแผลเซลล์มันก็ต้องมาสร้างเนื้อ
อืม อืมอืม
ต้องมาสร้างให้มันแผลให้มันสมานเพื่อไม่ให้เลือดออก ถึงมันจะมาแตกใบได้มันต้องรักษาแผลที่เราไปทำร้ายมันก่อน
สองสามสัปดาห์
เพราะ 2-3 เดือนเลยครับ
สองสามเดือนโอ้โห
2 เดือน มันรักษาแผลมันเสร็จปุ๊บมันถึงจะมาแตกใบใหม่
อ๋อหยุดการเติบโต
แต่มันไม่ตายหรอกแต่มันจะน็อกซึมๆจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยถ้าปลูกทุเรียนนะผมแนะนำนะผมอยากให้คุณเสียเวลาสักแค่1
ครับ
วันเนี่ยคุณมาหาผมหรือมาหาพี่เนี่ยหาอาจารย์เนี่ยนะ
อ่า ครับ
แล้วมาดูต้นพันธุ์ถ้าคุณจะปลูกทุเรียนนะเป็นระดับ 400-500 ต้นหรือพันต้นเนี่ยคุณมาดูของให้มันเห็นกับตาคุณเลยว่าของผมมันเป็นยังไงลักษณะจะปลูกยังไงห่างกี่วากี่เมตรกี่ศอกระยะท่อต้องกี่นิ้วกี่ประตูกี่วาล์วมาคุยกันให้มันเห็นของอย่าคุยแต่ทางโทรศัพท์ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วพอไม่เข้าใจทำผิดก็มา มีปัญหากันทีหลังอีก
ครับ
ผมอยากให้เสียเวลาแค่วันเดียวเพราะทุเรียนไปอยู่กับคุณอีก6 ปี 7 ปีนะถึงจะมีลูก
ครับ
แล้วคุณจะเสียดายเวลานั่นเอง
<coughs> โอเค แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หนักเลยนะเบามากเลย
ผมใส่แกลบ
ใส่แกลบข้างในนี่คืออะไรบ้าง
มี
เป็นความรู้แถม
แกลบ60% ดิน 40%
ดินอะไรครับดินอะไร
ดินเป็นดินเป็นหน้าดินนะครับเป็นหน้าดินทั่วๆไปนี่แหละครับตามแถวบ้านผมนี่แหละเป็นหน้าดินที่เป็นดินแดงๆคล้ายๆดินภูเขาไฟครับ
อืม มัน นี่ฮะไม่หนักเลย
ไม่หนัก
<laughs> โอ้แสดงว่า
ถ้าหนักมากเนี่ย รากมันจะเดินช้า
โอ้ครับ
สองการขนส่งจะขนส่งยาก
อืมนี่ผมยกงี้ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับจับได้เลยครับแข็งแรงแล้วครับ
นี่ครับนี่โชว์เลยครับโชว์เลย
แข็งแรงแล้ว
ก็วันนี้คุณจอร์จขอบคุณมากนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเบอร์เราจะขึ้นให้ก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
ใครสนใจขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ